รอบจานรอบโลก รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยรอบจานกันที่อู่ฮั่น ตามหาความอร่อยรอบโลกกันที่ดานัง และเข้าครัวล้วงสุดเด็ดความอร่อยของยำวุ้นเส้นมะระหวานที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามชมความสนุกไปพร้อมกับความอร่อยกับคุณเอและคุณนิรุตได้เลยครับ สนับสนุนโดย Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน ลิ้มรสหม้อไฟที่อู่ฮั่นกับร้านหงกงติงโตเหลาไม่กินไม่ได้แล้ว ช่วงอร่อยรอบจานวันนี้เราอยู่กันที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ถนนแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดสร้างสรรค์ของเหล่านักปราชญ์ในอดีตปัจจุบันกลายเป็นถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และอีกหนึ่งถนนที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือถนนหูปู้เจียนบรรยากาศครึกครื้นตลอดทั้งวันเต็มไปด้วยของกินสารพัดแบบกลิ่นหอมยั่วน้ำลายตลอดทางที่สำคัญช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมของเด็ดประจำอู่ฮั่นอย่างหม้อไฟกับร้านหงกงติงโตเหลานั่นเองครับ
อื
อลังการงานสร้างเราเปลี่ยนแบบ
ม ครับ
ไม่เหมือนที่เคย พาท่านผู้ชมมาทานครั้งที่ผ่านๆมาเลยพี่เออะไรกันนี่ครับ
หม้อไฟฮอตพอตคุณผู้ชมครับมาทานที่ภาคกลางนะฮะเมืองมหานครของมณฑลหูเป่ยคุณผู้ชมครับเราอยู่ที่
รูฮั่น
อู่ฮั่นคุณผู้ชมครับอยู่ในภัตตาคารชื่อว่าหงติ่งโต่เหลานะฮะเข้ามามีห้องหับส่วนตัวเหมือนห้องสูตรรับประทานเรียบร้อยไม่มีการทานเป็นลานปนๆกันไม่มีนะครับมากับทัวร์เรา Image Holiday ลีลาวดี Holiday หรือว่า Elite Holidays จะทานอาหารในรูปแบบภัตตาคารรูปแบบใหม่แบบนี้ทั้งหมดนะฮะเราจะเลือกคัดสรรเฉพาะภัตตาคารที่มีความเป็นส่วนตัวและทันสมัยแบบนี้มื้อนี้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนทีเดียวนะฮะดูแล วี ไอ พี ทั้งทีคุณผู้ชมครับมาครบเลยทีเดียวเริ่มต้นตรงไหนก่อนดีฮะ ถ้าทางญี่ปุ่นเรียกทาราบะนะฮะนี่มาจากรัสเซียนะครับมาสดๆเลยนะน้องปูนะครับนี่ฮะหมุนมาอีกนิดนึงเป็น
ทะเลเลย
Canadian lobster นะฮะอันนี้บินมาจากรัสเซียแล้วนะครับถัดไปตรงนั้นนั่นคือปลาเก๋านะฮะมาจากทะเลจีนใต้หนานไห่หมุนไปทางด้านนู้นจะมีเห็ดนี่โอ้โหเห็ดตรงนี้น่าสนใจมากนะฮะเห็ดชิจาเกะที่หั่นไว้สไลด์สไลด์พาดอยู่บนเห็ดเข็มทองนะครับมีเห็ดหอมถัดไปตรงนั้นก็จะมีกุ้งบดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมีเจ้าหอยเชลล์โอ้โหทะเลทั้งหมดเลยมณฑลหูเป่ยนี่อีกอย่างหนึ่งที่รสชาติดีไม่แพ้ที่อื่น
คือ
เต้าหู้ <laughs> เต้าหู้ที่นี่ยอดฝีมือทำเดี๋ยวจะชิมเต้าหู้กันอ๋อถัดมาโอ้โหยังมีอาหารทะเลอีกไม่จบคุณผู้ชม
อ๋อทะเลไม่จบอะไร
ตรงนั้นเป็นหอยไม้ไผ่คุณผู้ชมครับ ออกเสียงว่าเซินจีหวง
อืม ต้นจีหวง
ส่วนเนื้อสัตว์คุณผู้ชมครับสูงสูงด้านหน้าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นส่วนของซี่โครง
ซี่โครง
นะฮะถัดมาตรงกลางนั่นฮะ
แกะ
น้องแกะน้องแกะเป็นส่วนไหนครับ
เป็นส่วนน่อง
ส่วนน่องส่วนนี้ก็จะหนึบดับหน่อยนะฮะแกะส่วนนี้เนื้อจะกรอบหน่อยและที่น่าสนใจที่สุดอันนี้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 ที่เป็นไม้ไม้นี่เขาอยู่ในน้ำมันพริกเผาเรียบร้อยนะฮะเป็นน้องกุ้งนะครับแล้วก็มีเห็ด
เหลือเหลือฟองเต้าหู้
เต้าหู้นะครับพับอยู่แล้วก็มีแตงกวาม้วนอยู่ยังไม่หมดทะเลขอโทษคุณผู้ชม
อ่า แตงกวา อ้าวยังไม่หมด
ยังมีหอยเป๋าฮื้อที่นี่ชอบทานหอยเป๋าฮื้อมากเจอกันทุกมื้อเลยหอยเป๋าฮื้อเนี่ยแล้วก็ลูกชิ้นหมูคุณผู้ชมครับ
อ่ามีลูกชิ้นหมูแล้วนี่เราบอกว่ายัง
อันนี้คือ นี่คือชีสในแบบฉบับของถั่วเหลืองคือฟองเต้าหู้นะฮะทีนี้ก็จะมาถึงน้ำจิ้มนะครับมีเครื่องปรุงถึงเก้าอย่างนะฮะมีพริกมี
มะนาวซอยมาเหรอ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยกระเทียมต้นกุยช่าย
มีกระเทียมชัว อ่ามีขิง
น้ำมันพริกเผาโอ้โหครบเครื่อง
มีผักชี
นะฮะก็
แล้วนี่มีซอสอะไรตรงนี้
ก็จะให้อันดับแรกเป็นซอสถั่วนะฮะ
ซีอิ๊วขาวอย่างงี้นะอ่า
ซีอิ๊วขาวแล้วซอสเปรี้ยวแล้วก็อันนี้อันขวาเป็นพริก
พริกน้ำมันใช่ไหม
พริกน้ำมันเอาแล้วนะคุณผู้ชม ของเต้าหู้อร่อย
กว่าจะกินได้หมดนี่นะผมต้องขอเวลา
ผักก็หอม
ถึงเที่ยงคืนได้ไหมครับ
เราจิ้มน้ำจิ้มอันกลางนะฮะนี่มาแล้ว เขาเป็นปลาที่สดมากนะครับแล้วก็ทานปลาเก๋าสดๆนี่มาเยอะแล้วอันนี้ก็ถือว่ามาตรฐานละนะครับถ้าเหนียวคือหนังเลยคุณผู้ชมอร่อยเลยหนังเนี่ยอยากให้คุณ
จัด lobster
ลอง lobster หน่อยปึ๊บตัด
เต้าหู้จีนเนี่ยผมชอบเลยใช้นั่นตัดเลย
ช้อนอันนี้ตัดนะฮะ อ่าโอ้
เนื้อเป็นชีสอ่ะ
เนื้อเป็นชีสเลยคุณผู้ชม
เนื้อเป็นชีส lobster เขาหวานมากเขาบินมาไกลจากแคนาดาแข็งหนึบหวาน
เป็นไงฮะ
ผมจะไม่จิ้มอะไรก่อนเลยตอนแรก
อ๋อ ครับครับ
อร่อยมากเลย
อันนี้หม่าล่าเลยกุ้งเด้ง
ใช่ไหมหมาล่าอีกใช่ไหม
หม่าล่าเลย
ในน้ำพริกนั่นแหละครับ
น้ำพริกนี่เลยอันนี้สิเท่
ลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้นกุ้ง
เขามาใหญ่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ อืม
เป็นไงอ่ะ
อร่อยร้อน ชนเปี
ชนเลยเป้ง
ยง
มัม ไม่เหนียวเลย
อืม
หนุบหนุบ
ต้มนานได้
อืม
อันนี้ชนะชนะ
หนุบหนุบกรึบกรึบ ชนะเลิศอันนี้ จุ้ม
จุ่มแล้วขึ้นเลย
ขึ้นเลย อันไหนก่อนดีเอาเอานี่เลยดีกว่านะมีมันๆนะ
ใช่ใช่มันมันก่อน ลงมาแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
เป็นนี่เป็นแพะอันนี้เป็นแกะอันนี้เป็น
อืม
mutton อันนี้เป็น lamb
อืมนี่คือหงติ่งตู่เหลานะครับเป็นการทานอาหารแบบ ในเหลาที่เป็นตึกนะฮะแล้วก็เข้ามาทานรูปแบบใหม่
ทีนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยนะดีจัง
ครับรูปแบบใหม่ของเมือง
ของเมืองวูฮั่น
อ่าขอเรียนคุณผู้ชมว่ามื้อนี้รสชาติเป็นยังไงครับคุณรุตครับ
ผมว่าที่สุดของอาหารหนึ่งมื้อที่ผมเคยกินมาตั้งแต่เด็กสุดยอดครับ
สุดยอดคุณผู้ชมครับ
ช่วงหน้าเปิดประสบการณ์การทานอาหารเวียดนามที่ดานัง สัมผัสประเทศจีนในแบบลีลาวดีฮอลิเดย์ เยือนเมืองแห่งอดีตและอนาคตที่ประสานกันอย่างลงตัว ความมหัศจรรย์ของ unseen และมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติไปกับเรา พร้อมคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เดินทางเที่ยวให้มีความสุขเที่ยวได้ทุกเส้นทาง
คิดถึงการท่องเที่ยวที่ดีที่สุด คิดถึงลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัว โดย Elite Holiday ที่สุดของการเดินทางแบบ Business Class บนท้องถนนกับสยามซิกเนเจอร์ Luxury Limousine ผ่อนคลายกับที่นั่งระดับพรีเมียม เพลิดเพลินกับความบันเทิงครบครัน เมนูสุดพิเศษที่เติมเต็มทุกการเดินทาง ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ต้อนรับทุกท่านเพื่อสัมผัสความ exclusive ตลอดการเดินทาง สยามซิกเนเจอร์ Luxury Limousine สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ช่วงอร่อยรอบโลก เปิดประสบการณ์การทานอาหารเวียดนามที่ดานังห้ามพลาดเด็ดขาด ช่วงอร่อยรอบโลกวันนี้เราอยู่กันที่ประเทศเวียดนามก่อนจะไปทานของอร่อยอร่อยเราขอพาคุณผู้ชมแวะมาเที่ยววัดจัวหลินอึ้งซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในดานังมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านสวยงามจริงๆครับแน่นอนว่ามาถึงเวียดนามทั้งทีเราจะพาไปลิ้มลองอาหารเวียดนามสไตล์พรีเมียมกันที่โรงแรมฟุลามากับห้องอาหารดานักสลาอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนไปชิมพร้อมกันเลยครับ
คุณผู้ชมเราอยู่ในห้องอาหารของโรงแรมฟูลาม่าคุณผู้ชมมื้อค่ำที่นี่เราสั่งอาหารชาวภาคกลางมารับประทานกันเขามีสารพัดน้ำจิ้มเลย
อืม
มากมายดาดดื่นทีเดียวเขาทานอาหารเหมือนกับเราคุณผู้ชมครับเรื่องแรกคือใช้น้ำปลาเหมือนกันนะครับใช้กะปิเหมือนกันแล้วก็มีทานปลาร้าด้วยคุณผู้ชมครับ
อืม
นะครับแล้วก็อาหารเส้นๆนึ่งๆห่อๆเนี่ยตรงนี้เป็นกุ้งนะครับห่อผักทานได้ทั้งหมดเลยผักห่อกุ้งอะ
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
อ่ะครับอะไรเอ่ย
เขามีชื่อเมนูอันนี้
ชื่อว่า
กุ้งปิดตาเนอะ
เออผมไม่ถึงผมต้องปิดตาแล้วทานอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เขาปิดตากุ้งไม่ให้มองหน้าเรา
ปิดตากุ้งโอเคคุณผู้ชมครับ นี่เป็นการทำเส้นไปนึ่งคุณผู้ชมครับใช้ถั่วงอกนะครับมีน้ำที่
เขาเขาไปผัดกับเครื่องปรุงอีกที
ผัดกับเครื่องปรุงเยอะแยะเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีหมูหมูนึ่งสามชั้นเล็กๆลอยอยู่แบบนี้ครับ
เอ่อ เพราะว่า ระหว่างที่พี่เอ๋ทำนั้นผมจะทำอันนี้
โอ้สุดยอดเราก็จะชิมอันนี้กันก่อนนะฮะใส่พริกใส่อะไรเรียบร้อยได้ทีเดียว รสชาติเป็นเวียดนามเลยน้ำราดที่แบบมีกลิ่นของน้ำปลา มีความหอมของหอมเจียวนะฮะแล้วก็มีกุ้งเหมือนกับเข้าไปรวนมาแล้วคุณผู้ชมอันนี้จานนี้อร่อยมากแต่ว่ารสชาติไม่จัดนะครับสามารถทานแทนข้าวได้เลย
ที่นี่ก็ใช้ดีนะครับก็ใช้ผักสลัดปูรามาจะใช้บาดเฮแทนผักกาดแก้วหรือผักกาดหอมแล้วก็จะวางปรุง อาจจะฉีกสักหน่อยก็ได้เนี่ยครับวางแล้วถ้าหากว่าท่านได้ทานมังสวิรัติก็ไม่ต้องใส่หมูลงไป เดี๋ยวพี่จะทำแบบวิธีใส่หมูเวลาผมไม่ใส่หมูผมก็จะเริ่มห่อธรรมดาถ้าหากว่า เราไปทานที่ร้านทั่วๆไปที่เขาทำมา เขาจะเอาก็จะมีดตัดส่วนที่เกินของแป้งแล้วก็จะหั่นขวางมาอย่างนี้แล้วตั้งมาเพื่อให้ดูสวยงาม
นั่นแหละ ครับ
ก็แค่นี้เองอะครับก็อร่อยได้แล้วครับ
นี่คือกล้วยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือกล้วย
เขาจะต้องมาเป็นแบบนี้ครับ
แล้วก็นี่ครับ
นี่คือกล้วยน้ำว้าแล้วก็สไลด์ข้าง
แป้ง
เขาไม่สไลด์ขวางสไลด์ตามยาว
ครับผมได้ทั้งมีทั้งกล้วยซอยกล้วยแบนเรียบร้อยนะครับขอผักสักเล็กน้อยก็คือเจ้าผักชีแล้วก็และที่ขาดไม่ได้เลยเจ้าหมู
อย่าอยู่เลย
สไลด์นึ่ง
ที่มีมันสองข้างแปลกมากแต่ก็สไลด์มันสบายก็มีเครื่องสไลด์นะ
คุณผู้ชมครับหมูนี้มีมันสองข้างจริงๆด้วยคุณผู้ชมนี่
แล้วติดหนังด้วยทั้งสองข้างเลย
นี่มีเนื้ออยู่ตรงกลางแล้วก็มี มันอยู่สองข้างคุณผู้ชมครับ เป็นส่วนขาต้นขาประมาณนั้นแถวสะโพกต้นขานะฮะนึ่งแล้วก็สไลด์มาบางเฉียบเลยเราวางหมูไปทางเดียวกันแล้วก็
ผมมีวิธีการแหมมีมีเหน็บนะ
ม้วน ม้วน ม้วนม้วนมันเข้าไปม้วนมันเข้าไปคุณผู้ชมม้วนมันเข้าไปคุณผู้ชมครับนี่เขาใช้คำว่า
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเหน็บที่หลัง ม้วนแน่นๆ
fresh roll นะฮะคุณผู้ชมครับดานัง fresh roll ทีนี้น้ำจิ้มพิเศษที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็น
อยากนำเสนอมากเลย
น้ำจิ้มที่ค่อนข้างที่จะเป็น tradition ที่นี่มากนี่เป็นปลาร้าคุณผู้ชมครับนี่เป็นปลาร้าทีนี้เวียดนามเขามีความ เด็ดขาดในการทำปลาร้าพอสมควรนะฮะแล้วก็การปรุงปลาร้านี่มีกลิ่นค่อนข้างจะหอมนัวประมาณนั้นคุณผู้ชมครับแล้วก็ปรุงใส่พริกใส่กระเทียมปรุงรสนี่คือปลาร้าคือน้ำจิ้มสุกนั่นเองนะครับที่นี่รับประทานปลาร้าเหมือนเรานั่นแหละครับถ้าทานไม่เป็นจริงลองเจ้าน้ำปลาพริกที่ออกหวานๆแบบนี้ถ้าไม่ได้จริงค่อยไปทางอื่นคุณผู้ชมครับเขาเขามีน้ำจิ้มหลากหลาย
อืม อ่า อันอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
นะฮะผมจิ้มแล้วนะ
จิ้มสิ
นะครับเขาจะไม่ราดมันลงไปอย่างที่คุณนุรุตแนะนำนะครับเพราะว่าจะทำให้แป้งแฉะ
อร่อยละสิ ใครจะทนได้
เค็มนัวหมูนี่นิ่มมาก
นิ่มไหม
อืม
แล้วหมูมีรสชาติไหมหรือว่าหมูแค่ก็นึ่งมาเฉย
เขามีความนิ่มๆเค็มๆนิดๆหอมๆนะฮะไม่ทราบว่าใส่อะไรมาเหมือนกันเพราะว่าตรงหนังเขามีสีประมาณหนึ่งเหมือนกับหมักอะไรมามามาประมาณหนึ่งคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมมาเวียดนามเนี่ยเรื่องแรกที่เราจะต้องทราบเลยคือเรื่องของน้ำจิ้มที่มีความหลากหลายผมพยายามจะเล่าอย่างนี้แล้วก็แต่ละร้านเขาจะมีสูตรของเขาสูตรพิเศษสูตรเฉพาะเขาเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหิวตักข้าวมาทานด้วยกัน
วันนี้เราจะทานแทนท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมมีเวลา
ดู ดูเสียสละมากเลยคุณผู้ชมครับเราสองคน
เสียสละมากเลยเพราะว่าเราจะต้องอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นตลอดเลย
ดูเสียสละมากครับ ครับ
งั้นท่านผู้ชมช่วยมาแบ่งเบาความอ้วนไปจากเราบ้างมาทานกับเราบ้างเมื่อมีเวลามีโอกาส
ครับ เจริญอาหารครับ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าล้วงเคล็ดลับการทำยำวุ้นเส้นมะระหวานที่เชียงใหม่ สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติกคิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจคิดจะเที่ยวเที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา ไลน์ Official Account at Elite Holiday หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group นิวซีแลนด์ประเทศที่มีความสุขที่สุดหนึ่งในสิบของโลกขนาดแกะยังมีความสุขเลย ตามหาของรักของข้า
เป็นมื้อที่ผมประทับใจมากเลย
อาหารก็เยอะแถมอร่อยด้วยนะกินอิ่มก็นอนดูดาวแต่นี่มันนอนนะความสุขมีอยู่ทุกที่เรารู้ดี ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงเคล็ดลับการทำยำวุ้นเส้นมะระหวานที่เชียงใหม่กับร้านบ้านดินเล่าจาง ยิ่งกินยิ่งติดใจ ช่วงอร่อยรอบครัววันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ร้านบ้านดินเล่าจาง อาหารสไตล์ยูนาน และแน่นอนเรามีเคล็ดลับความอร่อยมาฝากกันเช่นเคย กับเมนูเด็ดประจำวันนี้ยำวุ้นเส้นมะระหวานนั่นเอง
วันนี้เราจะมาดูการสาธิตของการยำหัวไชเท้ากับฝรั่ง
ไม่ใช่ครับมะละกอสุกกับมะละกอดิบ
ฟักแมวค่ะ ลูกมะละหวาน
ไม่ใช่เลยทั้งคู่
แครอท
มะละหวานกับแครอท
มะละหวาน
ค่ะ
มะละหวานกับแครอทพี่
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า
ฟักแมวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
เออเราเราเราไปเรื่องของอาหารไม่รู้จักพี่เลยพี่
พี่พี่
ค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเก๋ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นแม่ครัวภัตตาคารเก่าแก่สิบกว่าปีแล้วนะคุณผู้ชมครับ
ภัตตาคารอยู่นาน
เป็นภัตตาคารที่ทำอาหารเกี่ยวกับยูนานคุณผู้ชมครับชื่อว่าบ้านดินเล่าจาง
อยู่นาน เออ อืม
เล่าจางนี่ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่แท้จางนั่นเองฮะเป็นบรรพบุรุษต้นตระกูลนี่เป็นนักทำอาหารนะฮะทำอาหารขึ้นโต๊ะเสวยตรงนี้ครับนักพัฒนาด้วยต้องเนื่องจากข้างบนเป็นโครงการหลวงนะฮะ
อ๋อ เออ นักพัฒนาด้วย อืม นักสู้ด้วย
อ่านักสู้ด้วยอันนี้คือ
อันนี้เรียกว่าผักไม่ใช่ผลไม้พี่เอ๋
อันนี้คือฟักแม้วนะครับหรือว่ามะระหวานมีความคล้ายฝรั่งมีความคล้ายฟักก็เลยรวมกัน
อืม
<laughs> รวมกัน
คล้ายๆมะละ
มะระด้วยนะฮะคุณผู้ชมอะไรรวมกัน
แต่ว่า ว่าผิวอะไรอย่างเงี้ยมองเลยแต่ว่าเขาไม่ขมเหมือนมะละเลยพี่ก็เลยเรียกมะละหวาน
ครับ นั่นไง โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้เราจะทำอะไรกันครับพี่เก๋ครับ
ใช่ค่ะ เราจะเราจะทำเมนูยำวุ้นเส้นมะระหวานค่ะมา
แล้วมะละหวานแบบพี่ต้องใส่แครอท
ก็เพิ่มสีสันให้มันนิดนึง
เท่านั้นเองก็
อ๋อให้มีส
เพิ่มความกรอบ
มีประโยชน์นะเนี่ยคือ
ี ครับ
ค่ะ
พระเอกและนางเอก
ครับ
แล้วก็มาทำยังไงครับ
ค่ะ เราก็เอามาซอยซอยเป็นเส้นๆนะคะ
ซอย
เสร็จเราเอาน้ำไปล้างสักสองสามรอบ
เนี่ยเส้นแบบท่านผู้ชมครับ ที่จะทำน้ำยำมีอะไรบ้างครับ
เอ่อมีน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียว น้ำมันสวงเจีย มันเป็นสมุนไพรคล้ายๆเม็ดพริกไทยดำนะคะเป็นคนยูนานจะเรียกหัวเจียวมามาล่าค่ะมันจะ
พริกหม่าล่านะนะคุณผู้ชมครับนี่คือพริกหม่าล่าอ๋อ
ค่ะ
ที่เราไปสายชูซวงเจีย
พริกป่นในน้ำมันค่ะก็
พริกป่นแล้ว
ใช้พริกป่นเลยนะครับ
พริกป่นแล้วผัดกับน้ำมัน
ครับอันนี้แหละ
ซีอิ๊วดำค่ะ
ซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วดำธรรมดา
ดำที่ผัดผัดซีอิ๊วดำๆนะครับ
ตอนน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแดงนะฮะไม่
งาคั่วนะคะ
งาคั่ว
อันนี้จะเป็นหมูสันนอกต้มสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาทอดแล้วก็มาหั่นเป็นเส้นนะคะอันนี้คือผักชีค่ะ
ชีไทย
ไทยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้า
พี่ก็ลืมไอ้นี่แน่
กะปิปีอะไรอ่ะ
พี่ก็ลืมยำไม่ใส่มะนาวคุณผู้ชม
ใส่
ทำไมทำยำไม่ใส่มะนาวก็ต้องหยิบมาเผื่อพี่เขาจะใช้
ใส่หมดนี่เหรอ
โอ้ระดับเราแล้วมันต้องมีมะนาว
พี่ใส่ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะถ้าถ้ายำแบบนี้ใส่มะนาวจะไม่อร่อยค่ะ
ไปไป
เกินที่เดิม
ไปเก็บเดี๋ยวเขาเน่า ทำก็เสียของตลอด
ยำอะไรไม่ใส่มะนาว
เขาใส่สายชูแล้ว
ค่ะ
มันเอามะนาวไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่เขาใส่สายชูแล้ว
ค่ะ
โอ้โหอ๋อนี่เป็นยำที่ไม่ใส่มะนาวคุณผู้ชมครับเราเอาซี่มาวันนี้คุณผู้ชมเราจะทานยำที่ไม่มีมะนาวกันเพราะเราโตกับยำที่มีมะนาวซะส่วนใหญ่ยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านเราก็มีมะนาวสายนี้เลยคุณผู้ชมเรามาดู
หนูจะใส่น้ำตาลก่อนค่ะ
ใช่เพราะมันละลายช้า
ใส่หมดนี่เลยค่ะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูค่ะถ้าเป็นช้อนช้อนนี้สักสามช้อนนะคะ
สามช้อนโต๊ะ
แล้วเราก็จะใส่
กระเทียมเจียว
แล้วก็น้ำมันสวงเจียนะคะ
ใส่น้ำมัน
อ๋อน้ำมัน
สวงเจียใส่ใส่ทั้งหมดเข้าไป แล้วก็ใส่พริก ตอนนี้เราก็คนก่อนค่ะ
ครับ
คนให้มันคนให้มันเข้ากันก่อนนะ
ครับ
คนให้น้ำตาลละลายเดี๋ยวเราเราจะใส่มะละหวานแครอทแล้วก็ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วเราก็ใส่
ไม่ร้อนน้ำไม่เย็น
ใส่แล้วนะ
ใส่
นี่เอาละ
เราก็ทำน้ำยำส้มตำเหมือนนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เอามาเคล้าๆนั่นเอง
ผักชีเยอะมากอ่ะตกใจ แต่ผักชีถ้วยขนาดนี้
มันจะได้หอมค่ะ
โอ้ คลุกเคล้าเบาๆนะครับ
แค่คลุกๆเบาๆค่ะ
นี่คือยำที่ทำให้เราต้องนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพมาลงเชียงใหม่นั่งรถต่อมาที่ฝางใช้เวลาสองชั่วโมงมาถึงที่นี่นะครับด้วยวัตถุดิบแบบนี้นั่นเองหน้าตาก็ประมาณนี้นั่นเองฮะยังไม่ทราบว่าอร่อยไหมอ่าคุณนิรุตไปนะงั้นผมไปบ้างดีกว่าแต่ว่าไม่อร่อยเหรอ อุ้ยหายไปเลย กลับเลยเหรอคุณผู้ชมครับกลับเลยเหรอครับ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรให้กินก็ไม่รู้
กลับเลยเหรอครับมากินก็ได้ไปแล้วพี่เก๋ผมกลับเลยนะ
เฮ้ยอย่างตรงนี้มันไม่พอ
โอ้โหตกใจหมดเลยไปเอาทัพพีคุณผู้ชมไปเอาทัพพีมา
มันไม่พอ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันอร่อยมาก
มันเป็นยังไง
แปลกอ่ะ
อร่อยไหม
เดี๋ยวเราดูที่อร่อย
มันเป็นยังไงอ่ะมันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
การผสมผสานกันมันเป็นเหมือนกับเรากินยำวุ้นเส้นกับส้มตำที่ไม่ได้ใช้มะละกอบางท่านจะไม่ชอบยางมะละกอบางท่านไม่ชอบกลิ่น
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีกลิ่นไงแครอทจะมีกลิ่นมากกว่าเขาด้วยซ้ำแต่ว่าพี่เขาใส่ไปน้อยหมูจะมีนิดหน่อยเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่ว่ารสชาติน้ำยำของพี่เก๋เนี่ยมันสุดยอดเอาไปราดกับอะไรมันก็อร่อยนะ หาทุกท่านจริงเลยมามากันสองคนนะสั่งคนละจานผมทาน
มันไม่เปรี้ยวคุณผู้ชม
ไม่เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวเป็นอาหารจีนอ่ะแต่เป็นอาหารจีนที่ไม่จีนจ๋ากลิ่นเขามีความเป็นเจ้าพริกหม่าล่าถ้าอยากจะได้เมนูทานเล่นนะครับนี่คือจานเด็ดที่ทำให้เราขับรถมาจากเชียงใหม่สองชั่วโมงผ่านเขามาคุณผู้ชมครับของบ้านดินเล่าจางคุณผู้ชมครับรสชาติไม่ต้องห่วงเลยเรียกว่า
สุดยอด
อร่อยครับสุดยอดครับ
หน้าร้อนนี้ทางรายการรอบจานรอบโลกมีเมนูคลายร้อนที่ดีที่สุดมาแนะนำซึ่งเมนูนี้มีชื่อว่าข้าวแช่นั่นเอง เมนูนี้มีวิธีการทำและขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่าต้องใช้วัตถุดิบหลายอย่างซึ่งในแต่ละอย่างก็ต้องมีการคัดเลือกอย่างปาณีตและบวกกับความรอบรู้เรื่องข้าวแช่เป็นอย่างดีถึงจะได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแบบนี้ ข้าวแช่มีจุดเริ่มต้นจากชาวมอญที่นิยมกินข้าวแช่น้ำเย็นในฤดูร้อนเพื่อคลายร้อนและถวายเป็นเครื่องเซ่นในพิธีกรรมโบราณต่อมาข้าวแช่ถูกนำเข้าสู่ราชสำนักไทยในสมัยรัชกาลที่สองโดยผ่านการปรับสูตรและตกแต่งให้วิจิตรปราณีตมากขึ้นจนกลายเป็นข้าวแช่ชาววังที่เราได้เห็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ และถ้าหากคุณกำลังมองหาข้าวแช่รสละเมียดเสิร์ฟในบรรยากาศสุดแสนละมุนเราขอแนะนำข้าวแช่จากร้านเสน่ห์จันทร์ร้านอาหารไทยที่ตั้งใจหยิบยกข้าวแช่ชาววังมานำเสนออย่างครบเครื่องทุกๆจานผ่านการปรุงด้วยความใส่ใจเพื่อให้คุณได้สัมผัสรสชาติแบบต้นตำรับจนได้รับมิชลินหลายปีซ้อนเลยทีเดียว สำหรับร้านเสน่ห์จันทร์เครื่องเคียงของทางร้านก็มีมากถึง สิบเอ็ด ชนิดเลยทีเดียวซึ่งเครื่องเคียงแต่ละอย่างก็เป็นสูตรเฉพาะจากครัวเสน่ห์จันทร์หากใครสนใจเมนูข้าวแช่ที่ครบเครื่องและบรรยากาศสุดละมุนนี้ขอเรียนเชิญที่ร้านเสน่ห์จันทร์ได้เลยครับทางร้านมีเมนูข้าวแช่ให้คุณได้มาลิ้มลองกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด สั่งงานด้วยเสียงผ่านมือถือ